สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ มีแรงบันดาลใจอยากจะรีวิวโรงแรมวังจันทร์ ริเวอร์วิวนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรม อยู่ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏ พิบูลสงครามครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็น สถานที่พักที่น่าพักมากนะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นโรงแรมในมหาวิทยาลัยแล้วกัน ห้องพัก สวยงาม พักสบายและที่สำคัญคือ เห็นวิว แม่น้ำน่านครับมาติดตามกันนะฮะผมอยู่เนี่ยก็คือ ห้อง เตียงคู่นะครับ เตียงคู่ โอ้โหเตียงแน่นอนมากห้องสะอาดสะอ้านมากครับ ที่สำคัญคือมี วิวนี่ วิวแม่น้ำน่านนี่นะครับ มองไปไกลๆจากนี้สักหนึ่งกิโลก็จะเป็น วัดพระศรีมหาธาตุหลวงพ่อพุทธชินราชครับ แล้วก็นั่นเป็นโรงแรม ท็อปแลนด์ที่ผมไปพัก หลายครั้งแต่สิ่งที่ผมชอบคือ ชอบคือวิวแม่น้ำเนี่ยแหละครับวิวแม่น้ำ ผมคิดว่าห้องพักทาง ฝั่งนี้ก็จะเห็นแม่น้ำหมดเลยนะ ห้องที่ผมพักอยู่นี่ก็คือห้องห้าศูนย์เก้านะครับ ห้าศูนย์เก้าใครที่อยากจะตามรอยผมมาพักนะครับห้องห้าศูนย์เก้า วิวดีมากแล้วก็ เตียงคู่นะครับเตียงคู่ ราคาจะ ราคาจะเท่ากันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็รวมอาหารเช้าด้วยนะครับ รวมอาหารเช้าด้วย โอ้เป็นอะไรที่น่ามาพักมาก แล้วก็ใกล้สถานีรถไฟ ดูเตียงทดสอบนอนเตียงก่อนนะ โอ้โหเตียงนอนนิ่มดีจังเลย และที่สำคัญที่นี่ มีเทอราปิสต์มานวดให้ที่ห้องได้ด้วยนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เป็นโรงแรมในภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามอ่านอกจาก เก้าร้อยเก้าสิบบาทมีอะไรบ้าง เตียงคู่นะเตียงคู่ครับ มีที่เก้าอี้นั่งอ่านหนังสือสบายๆมีโต๊ะทำงานให้นะครับ มี กาแฟนะตอนเช้าน้ำสองขวด แต่ที่ไม่มีเบียร์นะ ไม่มีเบียร์ไม่มีเหล้าขาย นะครับมี ตู้เสื้อผ้าให้นะครับ ดูห้องน้ำก็โอเคครับห้องน้ำก็ สะอาดสะอ้านนะครับแชมพู สบู่นะฮะ เข้าอาบน้ำก็โอเคเลยครับ โหยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมากมาพิษณุโลกเนี่ย เวลา มาก็จะส่วนใหญ่ก็จะไปพักที่ท็อปแลนด์แต่ว่าวันเนี้ย ที่ท็อปแลนด์เต็ม ก็เลย ได้มาพักที่วังจันทร์ริเวอร์วิวโอ้ชักชอบขึ้นมาละชอบวิว แม่น้ำน่าน เป็นอะไรที่สวยงามงดงามมาก ก็ดีใจที่ได้รีวิวนะผมผมไปพักที่โรงแรม ท็อปแลนด์ก็ไม่ไม่เคยได้รีวิวเลยยังไม่มีโอกาส แต่นี้ถือว่าขอ เป็นโอกาสที่ดีได้รีวิว โรงแรม วังจันทร์ ริเวอร์วิวนะครับเป็นโรงแรม ภายใต้กำกับและก็การดูแล ของสถาบันศึกษาครับมหาวิทยาลัย ราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ